สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel วันนี้จะมารีวิวนะครับ เต็นท์นะครับผม สั่งมาจาก ราซาด้า นะครับนะราคานะครับ 1,700 บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งนะครับ 1,730 บาทครับ ส่งถึงบ้านนะครับ ไปต้องไปซื้อนะครับ เสียค่าน้ำมันไปนะครับ นี่จ๊ะเอ๋ก็ใช้เต็นท์นี้นะครับ ขายของสินค้านะครับที่บ้าน เป็นธุรกิจครอบครัวนะครับ กับคุณแม่คุณพี่นะครับ ปลาส้มปลาจ่อมปลาร้าสับนะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นทอด มีลูกชิ้นทอดมีข้าวเหนียวหมูฝอยครับผม มีเนื้อหมูแดดเดียวนะครับเบคอนไม่มีหนังนะครับผม ปลาแดดเดียวนะครับ ปลาจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ขายที่หน้าบ้านจ๊ะเอ๋นะครับ ท่านใดผ่านมานะครับ แวะมาอุดหนุนได้นะครับจ๊ะเอ๋ปลาแดดเดียวนะครับ สนใจนะครับ เบอร์โทร 084 118 9478 นะครับ ออเดอร์มาได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้หมาดๆนะครับ ถ้าเกิดหมาดๆก็กิโลละ 120 บาทนะครับ ถ้าแดดเดียวก็จะ 150 บาท ถ้าตากแห้งนะครับ รวมค่าส่งเคอรี่นะครับ เดลิเวอรี่นะครับ ส่งถึงบ้านก็ 380 บาทนะครับ 380 บาท แหนมหมูก็มีนะครับ แหนมหมูปลาส้มปลาสร้อยนะครับ ปลาจ่อมก็มีนะครับ ปลาย่างนะครับ เพียง 50 บาทเท่านั้นนะครับถั่วงอกนี่แบบปลอดสารนะครับ เพาะเองนะครับที่บ้านนะครับ เป็นต้นอ่อนถั่วงอกนะครับ ถั่วงอกก็มีนะครับ ใบเขียวๆนี่ก็จะเป็นต้นอ่อนถั่วงอกครับ ข้าวเหนียวหมูฝอยนะครับ ลูกชิ้นทอดนะครับ เจ๊อ๋อมนะครับ ท่านใดผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ อยู่ทางเข้าทะเลน้ำจืดนะครับ ตรงสามแยกนะครับ ทางเข้าทะเลน้ำจืดนะครับ เต็นท์นี้นะครับ นี่ครับเป็นทางเข้าทะเลน้ำจืดนะครับ ผม อยู่ตรงสามแยกนะครับ มาจากถนนเส้นนี้มาจากวังม่วงสระบุรีนะครับ มาถึงสามแยกเข้านะครับถ้าเลยไปอีกประมาณ 3 กิโลก็จะเป็นสี่แยกน้ำสุดนะครับ กับเต็นท์ก็โอเคครับ ใช้ได้เลยนะครับ สวยงามมีหลากสีให้เลือกนะครับใน ราซาด้า ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ผ่านมาอุดหนุนได้ครับผมสามแยกนะครับทะเลน้ำจืดนะครับ
Kick.